รองเจ้าสำนักเสพเมถุนมานี่สิ พ่อซื้อไอ้น้ำปั่นมาให้นี่ เอามา เอา กระโดดหอมแก้มสูงๆ เร็ว กระโดดหอมแก้ม เอา กระโดดหอมแก้มสูง เก่งมาก <laughs> โอ้โห มันโดดสูงไง เอาไปอีกรอบ เอาไปอีกรอบ กระโดดก็จื้อจัน <laughs> มันเป็นความสุขเลยครับ ไอ้เรา ไอ้กูด้วย เอา มึงเอาสิ เอา กระโดดหอมแก้มพ่อเลย เอาเร็ว หนึ่ง สอง สาม เก่งมาก <laughs> โอ้ย จุกเก่งเนาะ กูแทงเข่าเนี่ย กูแทงเข่าเนี่ย กูแทงกินน้ำกูนมาดิ พ่อซื้ออันนี้มาให้ เอา กระโดด เอา เข้ามาทั้งสองเร็ว อย่าแดงแดง ไอ้รองเจ้าสำนักเสียบเก่งมาก <laughs> รองเจ้าสำนัก รองเจ้าสำนักกูค่ะ เอาไป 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 เอานั่งดีๆ เดี๋ยวพ่อให้กินนี่ เห็นไหม เอานั่งลงก่อน นั่งลงก่อน เอานั่งลงก่อน ไอ้ครูตุ้ยกับเจ้าสำนักเสพเมถุนเร็ว รองเจ้าสำนักนั่งลงก่อน นั่งลงก่อน เก่งมาก เอานั่งลงก่อน เก่งมาก เอานั่งลงก่อน ไอ้ครูตุ้ย เออ มึงอกหักมากูรู้อยู่ เอาฟังเด้อ พ่อจะให้โดดหอมแก้มพร้อมกันเด้อ โดดหอมแก้มพร้อมกันเด้อ เอา เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม กระโดดหอมแก้ม เก่งมาก ไอ้ครูตุ้ย เอา จูนสองเนี่ย เอาโดดหอมแก้ม เก่งมาก มันบ่ฮู้ขี้ฮู้ดาก ยังก็บอกของ มึงตีเสือไปเลยน้องนวดตีเนียนไปแล้วงานนี้